ในครั้งแรกยังไม่เคยครับผม ก็หลักๆเลยก็คือมาหาความรู้ครับผมเพราะว่าดูจากโฆษณาเราจะมีวิทยากรหลายๆท่านครับที่มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์
ค่ะ
ที่จะมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้ความรู้เราอะครับผม
ค่ะเราได้ข้อมูลตรงตามความสนใจไหมคะ
ก็ตรงนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยทั้งตลาด หุ้นแล้วก็ตลาดทองช่วงนี้ก็ค่อนข้างผันผวนครับนักลงทุนก็ต้องมีที่ปรึกษาที่ดีในการใช้ประกอบในการลงทุนนะครับผม
ค่ะ
ก็มีลงทุนครับหลักๆก็จะเป็นProduct Gold Futures ครับผม
ค่ะ
ก็หลักๆ TFEX จะมีข้อดีก็คืออย่างที่พวกเราทราบก็คือลงทุนได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงครับผมช่วงของราคาทองตอนนี้ทั้งทองแล้วก็น้ำมันก็มีความผันผวนครับผมผมก็เลยสนใจที่จะมาลงทุนใน Gold Future หลักการลงทุนของผมง่ายๆก็คือ ก็ถ้าผิดทางก็ต้อง cut loss ให้ทันครับผมถ้าถูกทางก็เราก็ let profit run ปล่อยให้ กำไรเพิ่มขึ้นครับผม ก็หลักๆเลยก็อยากจะ แนะนำให้ศึกษาหาความรู้ให้พร้อมก่อนที่จะเข้าตลาดจริงครับผมอย่างตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีโปรแกรมอย่าง สตรีมมิ่งใช่ไหมครับผมที่จะให้นักลงทุนมือใหม่เนี่ยลองที่จะลงทุนผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ตัว simulation ดูก่อนตรงนั้นก็จะเป็นส่วนที่มีประโยชน์แล้วก็ช่วยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความคุ้นเคยแล้วก็มีประสบการณ์ในตลาดครับผมก่อนที่จะลงทุนจริง
ค่ะ